สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์จักรกล เทศบาล นครนครศรีธรรมราชนะครับจะมาพูดคุยกับอาจารย์มนัสหนูสวีนะครับจะเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามผมมาครับสวัสดีครับอาจารย์มนัสครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการทำน้ำหมักที่ชื่อว่า อี เอ็ม Nature Care เพื่อใช้ในการจัดการขยะและจัดการสิ่งแวดล้อมที่เทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเทศบาลนี้มีปัญหาขยะมากมาย นับล้านตันเพราะฉะนั้นเนี่ยนวัตกรรมที่เราทำเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ได้นะครับซึ่งเรื่องนี้เคยทำที่เกาะสมุย นะครับแล้วทางเกาะสมุยสำเร็จแล้วก็คิดว่าที่นี่มีปัญหาเยอะเหมือนกันเยอะกว่า ก็เลย มาช่วยทำนะครับมาช่วยทำกระบวนการที่ทำเนี่ยเราใช้การหมัก อี เอ็ม นะในสูตรที่เรียกว่าซูเปอร์ เรียกว่า อี เอ็ม Nature Care นะครับ อี เอ็ม Nature Care ซึ่ง จากที่เราเรามาหมักไว้ไว้ล่วงหน้าประมาณประมาณเกือบเดือนนะครับประมาณเกือบเดือนนะครับเราก็หมักไว้ในรูปแบบต่างๆ ทีนี้ อะไรที่หมักอยู่ในนี้ก็จะเป็น อี เอ็ม กากน้ำตาล น้ำตาลทรายแดงเกลือแล้วก็เป็นน้ำหมักของ Nature Care อันนี้เราหมักไว้สิบถัง นะเพื่อเอาไว้เป็นหัวเชื้อ นะในกระบวนการหมักเนี่ย มันจะได้รูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกัน ซึ่งรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันเนี้ยเนี่ยในแต่ละถังเนี่ยไม่เหมือนกันเลย นะอันนี้ยกยกออกด้วยนะไม่เหมือนกันเลย นะที่ไม่เหมือนกันเลยเนี่ย อธิบายด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้ แต่ เพื่อจะบอกว่า อี เอ็ม เนี่ยเกี่ยวข้องกับความรู้สึกนึกคิด อี เอ็ม คือ Effective Microorganism หรือกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยเวลาใครมาทำมาขยายเนี่ยถ้าเขามีจิตใจดีๆมีความรู้สึกดีๆ จิตใจเขาสะอาดก็จะได้ประมาณนี้ แต่รู้สึกว่าถ้าขุ่นมัวนิดๆรู้สึกว่าขัดอกขัดใจนิดๆก็จะได้มีราดำอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าแย่มากนะแย่มากหมายถึงว่า คิดว่าอู้นี่คงจะมาขายนะคงจะได้ตังค์นะคงจะมีผลประโยชน์อะไรนะมันเน่าเลย นะเน่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะคัดเลือกจากจากเนี่ยทุกถังเนี่ย เพื่อจะเอาไปทำหัวเชื้อ นะถังไหนทำหัวเชื้อได้ดีที่สุดเราก็จะเอาไว้อย่างเช่นถังนี้นะถังที่มีสีชมพูมีราที่อยู่เป็นพื้นผิวอย่างเนี้ยเป็นกลุ่มเพนิซิเลียมสเตปโตไมซิสซึ่งเป็นเชื้อราที่มีประโยชน์อ่าอย่างนี้โอเค นะนี่มีราดำบ้างก็ไม่เป็นไรสักพักเนี่ยราสีชมพูกับราที่ เพนิซิเลียมสเตปโตไมซิสก็จะขยาย ไปกินราราที่เป็นราเชื้อโรคราที่เป็นตัวไม่ดีทั้งหลายเนี่ย ให้มันหมดไป หลังจากเก็บไว้ระยะหนึ่งเนี่ยนานถึงสองเดือนสองเดือนครึ่งก็จะเป็นราที่เราต้องการก็คือทั้งหมดจากที่เคยเป็นราดำอยู่นะราที่เป็นตัวเชื้อตัวดีก็จะกินหมดเลย น้ำนี้มีคุณสมบัติยังไงนะ ในที่ดินที่ในในบ่อขยะที่มันมี สารพิษที่มีกลิ่นเน่าเหม็นที่มีเชื้อโรคที่มีหนอนแมลงวันเนี่ยพอเราน้ำตัวนี้ผสมน้ำแล้วฉีดสเปรย์เข้าไปในถังขยะในรถขยะหรือในบ่อน้ำเสียเนี่ย ขยะก็จะไม่มีกลิ่นเหม็น น้ำเสียก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำดี แล้วการจัดการขยะเนี่ยโดยการทำโดยจุลินทรีย์เนี่ยก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมดีธรรมชาติดีน้ำดี กุ้งหอยปูปลาก็จะกลับมานะฮะซึ่งนวัตกรรมนี้เนี่ยได้มาจากการไปศึกษาเรียนรู้ที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วขณะนี้ก็มีการใช้แพร่หลายไปทั่วประเทศ ขยะเนี่ยมันเป็นปัญหาของ ท้องถิ่นของประเทศของโลก ถ้าใช้หลักการกำจัดเนี่ยไม่มีวันกำจัดได้หมด แต่ถ้าใช้การจัดการ ขยะที่ผ่านกระบวนการหมักแบบนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ย จะกลายเป็นน้ำที่ไปบำบัดน้ำเสียอีกทีนึง จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ต่อคนต่อพืชต่อสัตว์ต่อโลกและก็ต่อสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นอยากให้มีการเรียนรู้มีการส่งเสริมและมีการนำไปใช้พวกนี้ดีกว่าการใช้สารเคมี คุณใช้โซดาไฟคุณใช้ สารที่เป็นสารพิษสารเคมีเพื่อไปจัดการขยะเพื่อกำจัดกลิ่นกำจัดอะไรเนี่ยแต่พิษจากสารเคมีก็จะเป็นปัญหาที่มันต่อไปซึ่งแก้ปัญหาไม่สิ้นสุดแต่ถ้าใช้จุลินทรีย์จบแล้วจบเลย นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ <coughs> ขอขอบคุณอาจารย์มนัสไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับก่อนจากการวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ